สวัสดีด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ GAMEROCKER นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นวอลกระเด็น Warden นะฮะ <coughs> ไหนนะจะตัดไปไม่ต้องตัดแล้วฮะ ตอนนั้นก็มีอามารา จะมาเล่นให้ดูกันนะฮะ Warden นี่ก็เขาเลือกตัวนะ ตัดไปต่อเข้าเกมนะฮะก็กลับมานะฮะ
Onward.
เขาเลือกตัวเสร็จแล้วผมจะไปล่าง ในหาวพิมพ์เลยมาเขาฮะ
It will be done.
ใครกลางอ๋อ ในหาไปกลางก็ได้ฮะ
Deliberately.
เขาบอกในหาไปกลางนะฮะ
It will be done.
เริ่มเดินคลิปจะไม่เดินนะฮะ แหลก การบอกว่าแหลกเลย นะ
On the prowl.
แหลก
Going.
การเกิดกันว่า นะ
On the prowl.
แหลก นี่ก็บนก็แฮมเมอร์สโตน กลางไนท์ฮาวนะฮะส่วนล่างก็มีผมคือเอเวอร์วอร์เดนกับ นี่ตัวอะไรวะ บุสแกวกนะฮะอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็โนแมทไปกับข้างบนแมทอัพ3นะ คลิปก็เริ่มเดินกันแล้ว <coughs> นี่โนแมทสหายเคียงคู่กับ แฮมเมอร์สโตนกลางรู้สึกว่าจะเป็นไม่เห็นนะ ก็ลุยกันเลยฮะ
Deliberately.
กลางกินแน่ค่ะนายฮะเปิดไปหนึ่งดอก
On the prowl. To eternal battle.
โอ้พีเดเตอร์
The hunt is on.
ล้านขีบหน่อย
It will be done.
ล้านขีบไม่ทันนะ
On the prowl.
เหนื่อยใจ ไม่เหนื่อยนะไม่เหนื่อย พี่เด
Deliberately.
หนึ่งนะครับข้างล่างระวังนะครับบน
ฮะพี่เด ใครบ่นแล้ววะ
Defilers.
เกิดการใครบ่นอะไรก็
Right.
อัปเดตใหม่ฮะมีเมียวด้วย
Onward.
ต่อยหมา
Deliberately.
ไม่ตายฮะ เจ๋งครับยิงแทงคลิป
Going to eternal battle. It will be done. Deliberately.
ยิงมันยิงมันโอ้โหวิ่ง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 
Right. Onward.
วิ่งครับ วิ่ง
It will be done.
คุณจะแข่งวิ่งกับผมนะฮะ เร็วจัง โอ้โหแพ้คนวิ่งอะไรคนวิ่ง
The hunt is on.
300ผมวิ่ง290เอง
They will pay dearly.
มา
Deliberately.
นะ ไม่ค่อยจำเป็นนะก็เลยไม่ค่อยจะใช้
To eternal.
ใครก็บ่นอะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลยฮะไม่ได้ดูเลย บ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลยฮะ
Defiler. They will pay dearly.
มีการคีปทิ้งมาหนึ่งที อ๋อ เขาตัดการเชื่อมต่อออกนะฮะสงสัยหมดเวลา อ๋อ เราของเราก็ได้เปรียบนะฮะ
Going.
4-3 ยิงโอ้วิ่งวิ่งช่วยด้วยช่วยด้วย
Deliberately.
ช่วยผมด้วย
Strike! It will be done. To eternal battle.
ผมมาคิด บอกไอ้แฮมเมอร์บอกให้ดันเข้ามานะ โอ้นายฮาวนายฮาวโดนนายฮาว
Onward. Defiler. It will be done.
นายฮาวโดน
To eternal.
เขาดันล่างดันกลางดันล่าง ไม่มาสักทีแต่กินผมว่ากินเด็กต้องมาแน่ โอ้เจ็บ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 
Strike!
กินไม้หน่อย
Going.
เกมนี้ก็เอาสุกว่าจะเอาต้นแบบมาจาก L เอ้ย
Deliberately.
H.A นะฮะ
On the prowl.
อ้าวเสีย first blood ได้บับมัดนะฮะโนแมทเสีย first blood ให้อามาลาฮะโอ้โหช่างดูเดือดจริงๆนะคู่นี้
They will pay dearly.
โนแมทเสีย first blood ไปแล้วหนึ่งฮะโนแมทก็เกิดแล้ว กลางสอง
Is on.
ปล่อยไปกลางสอง กลางสองอะ ใครจะไป ไม่ไปฮะไปก็ อาจจะเดทโดยไม่รู้ตัว
Deliberately.
มาซิ่งเท้าไป
On the prowl.
อามาลาฆ่าแฮมเมอร์ฮะแล้วแฮมเมอร์ก็ โดน ใครฆ่าวะแฮมเมอร์โดนไนฮาวฆ่านะฮะ แม่
It will be done. Going. Deliberately.
เจาะกลางกินเน็กกินเน็กเดี๋ยวมีเรื่อง มาแล้วเอามาละเอามาละ
On the prowl.
เอามาละมันกลัวมา
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มันต้องมาสอบไปลงเวล่าง
Going.
มันจะแบบ นกผม ม้าหน่อย
If I
ฮีโร่
นะ
learn.
ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
เดี๋ยว นกผมโฉบแล้วคุณจะมาร้องไห้นะฮะ
Hunt is on!
โอ้โห
Deliberately. They will pay dearly. On the prowl.
โอ้โหพี่นะ
It will be done.
อ้าวเขาดีนายป้อมเขาทิ้งแล้วนะฮะ
Going.
รายการโหดเกิดขึ้นนะไปดีนาย
On the prowl.
เอามาละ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  เอามาละเอามาละ ไม่ได้
To eternal.
เอาเนี่ยอยู่ข้างในน่ะ
ไม่ได้อีกแล้ว
ไปเพื่อนดิ
Onward.
ไม่เข้า
On the prowl.
นี่จะโหดตัวนะโดนลาไป2ตัวแล้ว
Going. Deliberately.
แหลก
บนระวังนะบนระวังนะ
Onward.
ทำไมก็บอกว่าแหลกแหลก
To eternal.
คุณแหลกกันหลังคุณเนี่ยคุณมาบอกผมทำไมมาบอกทำไม
They will pay dearly.
อ้าว ใครได้ทำไม่ได้
On the prowl.
อามาลาเกิดใหม่อ่ะอามาลา
Hunt is on!
ไปกลับ
โอ้โดนละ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  ตายนะฮะ โอ้โหนายฮาวไม่ช่วยกันเลย ตีนะฮะนะฮะบิงโอ้โหเนี่ยเจอวิททีเอ็นติที่เกิดล่วงเลยแต่ก็หลับไปเลย ขาหลุดเนี่ย น้ำแม่หลุดนะฮะ เพราะว่าน้ำมันกำลังเชื่อมต่อเข้ามา
I hear thy call.
แล้วเข้าดูนะ แฮมเมอร์ หลุดเหรอ เข้ามาแล้ว แต่เขาวิ่งหนีนะ
Onward.
กลางเป็นวิสเลเยอร์เวล8เอากลางดีกว่าไอ้ล่างล่างนะฮะไม่ใช่กลางพูดผิด
Going.
มา
Deliberately.
กลางดีกว่า มันก็โดนคิวไปแล้ว1ตัว แมนนี้ก็อาจจะแพ้นะฮะ ก็ขออภัยนะ
ดันป้อมก่อน
ขอขึ้นแมวป้องนะก็ ฟังไปนะเราขึ้นแมวป้อง
Onward.
มาดูรูนด้วย
Deliberately.
เพื่อเจอพลังงาน เฮ้ยพี่ป๋องส่งทีมงานมารับแล้ว
On the prowl.
อามาลาอามาลาเปิดประเด็น เปิดประเด็นนะอามาลาอามาลา
Deliberately.
อามาลาอยู่ไหน
It will be
โชค บาย ไม่ได้โอ้อด โอ้ไม่ลาสักตัวเลยขอตัวก็ยังดีนะ
อย่าตามอย่าตาม
They will pay in tears.
ผมวิ่งครับผมวิ่งผมวิ่ง วิ่งหนีคนแรกฮะ แฮมเมอร์มาแล้ว เขา
Deliberately to eternal battle.
โดนเลยเออไอ้ยิงไอ้ยิง
Going.
ได้ตัวหนึ่งนะฮะเย่ได้เลยเว้ย
ลามาลามา
It will be done.
กลับครับ กลับครับไม่กลับคุณอาจจะดองก็เป็นได้ เฮ้ยกินเด็กเจอกันไม่ทันทางการนะพวก เจอกันไม่ทันทางการพวก ลาก่อนนะครับ เอาดีมี1,000เหรอ เจาะเกาะ ก่อนเลย เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เอาขวด ดี กว่า
Let us commence.
ขวด600ขาย
Onward. Patience is virtue.
มา
It
ใครโดนอ่ะเราวิทฆ่าไหนฮาว คุณวิศยะคุณทำไหนฮาวเพื่อนผมละ
Tears.
เอื้อคีบยิง คีบยิงแรกๆคีบยิงก็ตายนะฮะ
Deliberately.
พี่เดพี่เดพี่เด พี่เดเอาป่ะล่ะเอาป่ะล่ะมาดิดิ เจ้าเอาว่า
Onward.
เอาดิเนี่ย โดน
Be done.
ถ้ากากอยู่ก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยในความกากนะผมไม่เก่ง เฮ้ยอามาลาอามาลานี่อะไรวะ โดนคลิปพี่ตาย เอ้าเอ้ยอามาลาเกิดใหม่อามาลานะอามาลา มันบังอาจครับผม แฮตทริก คุณโดนแล้วครับคุณนายฮาวคุณไม่วินวอล์กคุณตายแน่ นี่เขารอดไปนะคุณวินวอล์ก ฆ่าสองเอ้ยตายสองฆ่าห้าเอ้ยตายสองฆ่าหนึ่ง ช่วยทีมห้าก็โดนลาดไปห้าตัว ไม่ว่าอะไรกันนะแต่ว่าช่วยๆกันไป
เข้าปะทะตรงนี้
It begins.
ลาไปช่วยบน
Deliberately.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
It will be done.
เขามาแล้วมันมาแล้ว
To eternal.
โอ้วิสเลนกโฉบไปหนึ่งที นกผมมันหมานะฮะ
Deliberately.
ใครมานะต้องเป็นอันโฉบ
They will pay.
โหรวยรวยแบบรวยใช้ได้เลยนะ
On the prowl. If I learn.
นี่ ต้องช่วยเพื่อนเป็นยอดดีนะ
It will be done.
ยิงขวดหายแล้วนะ โนแมดโนแมดโดนโนแมด โอ้โหโนแมดไอเอ๊นายฮาวนี่เก็บคนเดิม2ตัวเลยนะ ช่างโหดยิ่งนัก โนแมดลาดคีปอีก ผมเก่งมากเลยครับโดนลาดคีปด้วยโดนลาดฮีโร่ด้วย ยังเก่งฮะโดนลาดคีปไม่พอโดนลาดฮีโร่ไม่พอโดนลาดคีปอีก เชื่อตัวปลอม ตัวว่านะต้องเป็นตัวปลอม
Deliberately. It will be done.
ผมบอกให้อยากตายฮะอยากตาย เขาบ้าหรือเขาอะไรนะฮะอยู่ดีก็มาคนเดียว ก็ หลับ
Going.
เป็นไง
เฮ้ยมาหลังมาหลัง หลังหลัง
พี่เด
เห็นพีเดไหมน่ะ พีเด
ใบไม่ทันนะถ้าใบทันก็ได้แล้วเรามาแย่งนะโอ้ช่วยด้วยพวกโอ้ยไม่เกี่ยว ไม่ทำในหาว่าทำแล้ว เกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
On the prowl.
ในหาทำรับผิดชอบอ่ะฮะ เนี่ยเลยว่าคบไม่ได้นะคบเป็นแฟนไม่ได้ทำแล้วไม่รับผิดชอบถุย คนละเรื่องนะฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยคนละเรื่อง ทำแล้วไม่รับผิดชอบ ประมาณ
On the prowl.
On the power
It will be done.
มันกลางอ่ะอมรา อมรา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 
To eternal battle.
เคยสิงคาวาบวะเคยสิงคาวาบโอ้ยยิงเลยโธ่ วิรู้สึกว่าวิทเลเยอร์เนี่ยเขาจะรวยมากเอาทอยเขียว โอ้โห
Deliberately.
เราจะเอาในฮาวแล้ว
I require sustenance.
มันช่วยไม่ได้จริงนะ
หนีดิ
On the prowl.
ไปก็ตายอะ
Going.
เนี่ยไม่ไปดีกว่าไปก็ตาย
Deliberately. They will pay dearly.
ไปไงก็ตายอะ
The hunt is on!
มาวัดคีปดีกว่า
Onward!
นี่ไงฮะโดนคีปลาดด้วย เก่งว่าละผม
Going.
คีป
Deliberately.
โอ้โห ต้องล้างแบบ
It will be done.
โนแมดร้านนี้โหดมากร้านนี้รัดคิดว่าตลอดมันมาแล
On the prowl.
้ว มิเตอร์พลังงานนะ ออกกลางฮะออกกลาง
Deliberately. They will pay dearly.
ผมว่า มาไม่มี
The hunt is on!
เอาเลยเอาเข้ามา
Going.
แล้วอันนี้ก็นายห้าเปิดโอ้ไฟเขียวเลย
Deliberately.
ไฟเขียว รอคนเปิดอยู่นะ
It will be done.
ไม่กูก็เปิดแม่งก่อนเลยเนี่ย
They will pay.
เปิดก่อนเลยอื้อเต็มหัว ลงไม่ทัน
To eternal.
มาว่าเอาเข้ามา
Going.
มันหวานปะวะ
If I learn. It will be done.
โนแมท ต้องอะไร นี่
Deliberately.
ลาดลาดลาด เต็มหัวเลย
Prowl.
ไม่แบ่งกันเลยช่วยทีมไปเป็นตัว ก็มีตังปลูกบ้านกันแล้วนะ1,700จริงๆไม่เก็บไว้7,000เอาไว้ปลูกบ้านกันยังไงอะ เริ่มเก็บตังค์ให้ปลูกบ้านกันแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แยกล่าง รูนแยกล่างฮะใครจะเอาก็มาเอานะฮะ
Deliberately.
Illusion.
รูนแยกล่างก็ถูก เก็บไปโดย Hammer Stone Hammer ไม่ไหวหรอกผมว่าไม่ไหวนะ
Going.
Hammer ไปคนเดียวเดี๋ยว Hammer ตายนะฮะ
Deliberately.
ผมว่าไปสมทบกับ Hammer หน่อยนะไม่งั้น Hammer หลับแน่ ไปกลางเขาไปไหนไปล่างอ่ะ เอาล่างดีกว่า ไปล่างอะไรฮะ
Deliberately. Strike!
เอากลางกันนี่หว่า
กลางกลางระวังหลัง ถอยก่อนถอยก่อน
Onward!
แฮมเมอร์มันเพราะหลับ
เอามาเอามา
Going. Deliberately.
มันช่างโหดยิ่งนัก
Let us commence.
ใครกล้าเปิด เปิดก่อนเลย
On the prowl.
ไม่ได้ลาสักตัวนะ ทำไมคนเดียวเราไม่ล้านใคร
เกิดเกิด
นายหาวก็ โดนลาดอีกแล้ว
Will be done.
ช่วยทีมไป 13ตัว อ้าวเฮลบอลขอกดยอมแพ้
Onward.
ตัวฮะเขาจะกดกันไหม ถ้ากดจะได้ตัดคลิปเลยก็ได้ฮะจบเลยคลิปนี้
Deliberately. On the prowl. Patience is virtue.
อ้าวกันวะ ก็มาแล้ว
The Legion have
Command.
เอฟเฟกต์กันหมด
destroyed a Hellborn tower.
เอฟเฟกต์กันหมดทำไมวะ โอ้
I hear thy call.
ก็รู้สึกว่า โอ้ทำได้เร็วมากนะฮะ สุดยอดจริงทีมนี้ ผมก็ไม่ได้คิวไม่ได้คิวไม่ได้ตายเลยนะมีแต่ช่วยทีม
Command me.
assist ก็ ตอนนี้ assist ใครเยอะที่สุดในทีมเนี่ย assist ผมเยอะที่สุดในทีมนะฮะช่วยทีมเยอะสุดแล้ว
It will be done.
ผมว่าผมไปดีกว่า
Deliberately.
อาจจะดองก็ได้นะอาจจะเดท หรือตายนั่นเอง
Going.
เก็บใส่ขวดวาง
On the prowl. Deliberately.
ก็ฟาร์มไปฮะฟาร์มไปก็ฟาร์มไป เอาเลยเนี่ยเอาเลย ข่าวว่ามาไม่ทันก็เลยไม่ไป
Deliberately. It will be done. To eternal battle. They will pay dearly.
ก็ รวยแล้วนะรู้สึกว่าเขาจะรวยกันรวยยกหน้ายกใหญ่อย่างเงี้ย
Going.
โอ้
It will be done.
เขารู้สึกว่าจะออมโนแมดเอาไม่ตุ๋ย โนแมดโอ้ยฮะโนแมดโนแมดผมมาซ้อนอยู่ฮะผมตามซ้อนอยู่ โนแมดก็วินวอลไปแล้ว ผมซ้อนอยู่ฮะผมซ้อนอยู่ได้ฮะ มันก็เดินตามโนแมดนะเราจะบล็อกโนแมด
Deliberately.
เขาเล่นไม่ให้นะผมไม่รู้จักกับโนแมดนะฮะ ไม่แน่คลิปหน้าก็อาจจะมีคนมาแจมด้วยนะอ้าวคลิปไงน้องๆข้าคือแม่ทัพ
Going. Deliberately.
ไม่ใช่นะยิงหนึ่งทีก็วิ่งหนีเฮ้ยอย่ายิงข้าเลย ฮ่านะฮะไปเมฆช่วยเรา
Dearly.
ไม่ฮะ ก็
It will be done.
รู้สึกว่าออกคอนตันตี157แต่ผมตีแรงกว่า จะทำไมอะ พลังงานพลังงานนะเมื่อกี้ผมเห็นพลังงาน
Deliberately.
พี่ป๋องครับเมื่อกี้ผมเห็นพลังงานครับ ใครมาทำหวานวะฮะ ฮะ ไงรู้นะทำหวานนะครับ
Patience is virtue.
พี่เดพี่เดพี่เด
Regeneration.
พี่เดใบหนึ่งมา
It will be done.
พี่เด โนแมดลาสแล้วนะอัพไม่เป็นไรช่วยทีมช่วยทีม
เข้าปะทะตรงนี้
มาปะทงปะทะอะไรตรงนี้ฮะ กินเน็กคุณยาวมาคุณยาวคุณก็เข้ามา
Double tap.
เข้ามาแล้วกินเน็กมาดิ โอ้กินเน็กไม่กล้านะฮะก็ปล่อยกินเน็กเข้าไป ยิงยิง ไปลาดละเอามาลาเอามาลา
Ultimate Warrior.
โอ้ดีพวกเอามา ยิง ไม่ได้เอามาลาเกิด ก็ไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้สักตัวเลย นะผมก็ถือว่าช่วยทีมมันไปแล้วกันนะก็ไม่ได้ว่าอะไร อย่ายิงป้อมอย่ายิง ว่าผมตายแน่
Deliberately.
แฮมเมอร์แฮมเมอร์แฮมเมอร์พลังโนแมทเอาโนแมทบวก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ยิงยิง โนแมทครับโนแมทคุณจะเถื่อนนะคุณจะไปยิงถึงบ้านเขาอะ ซึ่งพลังคุณก็ไม่ได้ยิงอะไรมากมาย กินเน็กมานะกินเน็กจะเอาป่ะเอาป่ะ เฮ้ยคนไหนวะ ตัวกลาง เอาละ เดี๋ยวละ
A Hellborn barracks has been
บาย ขอบายทีนึงขออ้าวโดนลัด
Nemesis.
อ้าว โอ้โดนพิจารณาเยอร์ตีนี่เองฮะไม่น่าหนัก หลับเลย รู้เรื่องเลยนะ กำลังยืนงงเลย อ้าวหลับเลย
ตีก่อนนะครับผมว่า
อ้าวหลับเลย ถึงกับ เกิดการง่วงนอนกันเลยทีเดียวฮะ ผมว่าชนะแหละนะ อ้าวโหดโหดกินเน็กช่างโหดยิงนัก
Double tap.
อ้าวโนแมนโนแมนตาย พี่เดพี่เดเตอในฮาวยิก ไม่ตายไหมบิงอัดหน้าบิงอัดหน้า
Retribution.
มาเอ็นแหละ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ปีในป้อมตี
แต่ ก็ออกนี้เองเลยเอ้ยไม่เอาเลยว่ะ ก็ขอยอมแพ้ ไม่ว่าไปว่ะ
Nemesis.
มาละ ไปแล้วนะ โอ้ผมอะ
ให้ผมคิวมั่งดิ
คุณได้กี่ตัวผมได้แค่หนึ่งตัวเอง ควรจะแพ้ เย้เจอใหม่ part หน้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเย้เจอใหม่ part หน้า